สบายดีพี่น้อง อันคลิปที่ท่านได้ เบิ่งได้รับชมอยู่นี่เป็นคลิป ย้อนหลังเด้อพี่น้องเด้อคลิปที่ อาตมาไป เล่าวเนาะไป ยามญาติโยมแล้วก็ไปแจกเสื้อผ้าหน้าแพรไปแจกเครื่องแจกสิ่งของใส่ในครัวเรือนเนาะ เป็นคลิปย้อนหลังก่อนที่เข้าพรรษาเนาะอาตมาไปกับเสี่ยโอเลเป็นคลิปย้อนหลังเด้อพี่น้องเด้ออดสาเบิ่งให้เด้อพี่น้องเด้อติดตามให้เด้อ เบิ่งให้แน่พี่น้องขอบบุญขอบคุณเด้อศรัทธาญาติโยมอุบาสกบาสิกา เจ้าภาพเจ้าศรัทธา เอฟซีใจดีใจบุญทุกท่านทุกคนเด้อที่เขามารับชมเป็นคลิปย้อนหลังอุตสาเบิ่งเด้อคลิปปัจจุบันนี้คงจะเป็นคลิปทอดเทียนเนาะ หากได้ไปงานทอดเทียนพรรษาในช่วงพรรษาของประเทศไทยเฮานี่ก็สิถ่ายให้เบิ่งเนาะ ลงคลิปให้เบิ่งต่อไปเนาะพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นคลิปย้อนหลังเบิ่ง เบิ่งไปจะเกินเนาะพี่น้องเนาะเจริญพร เมืองชลบุรี เมืองชนบ่แม่น เมืองชนอยู่
ชลบุรี
ชนบุรีบ่
โอ้สภาพ
มันต้องมีนะเด้ ชนบุรี
อ่า
ปลาไฟนา
ชน
เอายกมาเศร้าพันนะงั้น
ชนก็คือสายน้ำ
จะซื้ออะไร
สายน้ำชนบุรี
โอ้ยพ่อพ่อจะซื้อไปให้ใคร
ซื้อ
ทำเองนะ
เออทำเองสิบ้า
โอ้ยอยู่บ้านยังกินไม่หมดเลย
มันเน่าแล้ว
เน่าหาอะไร
ชื่
เน่า
เนี่ยมันไม่มีบุญ
อ
เน่าบ่ขายแล้วเว้ยแม่ค้า เบิดแล้ว
มันรู้ว่าเธอยังมีอยู่เธอจะขามโหมันก็เลยไม่ขาย กินไม่หมดเลย ไอ้น่าซื้ออ่ะ
เนี่ย มองเนี่ยเขาว่ามองเขาตึกอย่าเทียบทุมอย่าสูบทิม
ลงไปเก็บเอาซิเห็นเลิกไม่ได้นี่
เออแล้ววันนี้เนี่ยเนี่ยอาจารย์จำบ้านหลังนี้ได้ปะ
ลงไป
จำได้ เถียงหน้านะ <laughs> เออเถียงหน้า
เนี่ย เอาลงจากสะพานลงมาเนี่ย เนี่ยยังอยู่อยู่ปะ โอ้ขยันครับ
เนี่ยมองเขาแจกเสื้อผ้าน่ะเถียงหน้าเถียงนั่น เขาลงไปแจกเสื้อผ้ากับมอน <laughs> เออสะพานมองเนี่ย <laughs>
ทำไมไม่เจาะ
ขึ้นลงขึ้นลง หน้าไทยบ้านนี่ยังเกาะ
เดี๋ยวให้หลวงพ่อลงช่วยหา
บ้านนี้ทั้งเนี่ยเฮามาส่วนนั้น บ้าน
รัก
อ่า
ชลบุรีสิบห้าหลัก ไปบ้านสาวสาวรัตนสาวทิพย์ก่อนเนาะแล้วจึง กลับมาหาพระเนาะ
ถนน ทิพย์ชาแนล
มองเดียวกันเลยเนี่ยอยู่ติดกันเลย
<laughs> เออ
สองสามโลเลยนะ
เออ อาจารย์นนุศิษย์เนี่ยอยู่คนละบ้านใช่ป่ะ
บ้านเดียวกัน
แต่ว่าคนละวัด
เออ
เออ
วัดเดียวกันละ
บ้านเดียวกันมีสองวัด อืมซุ่มนี่มาตาดำหน้า ลูกหลาน เยาวชนปิดเทอม ถามเขาแล้วเขาว่าเขาเปิดเทอมเดือนเก้า ปิดเทอมเดี๋ยวนี้ว่าสันว่า
เขาสลาดก็เฮา
ปิดเทอม สลาดก้อนแล้ว
ให้ลูกให้หลานไปซอยพ่อแม่ดำหน้าเออ
ซอยพอจะแม่ดำหน้า
เมืองไทยปิดหน้าแล้งฮ้อนก็ฮ้อน
เขา บ่ได้เฮ็ดหยัง
เออ
มันฮ้อนลูกหลานบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้ซอยพ่อแม่หยังฮ้อนแห้งนอนอย่างเดียว เปิดพัดลมนอนเล่นโทรศัพท์เล่นเกมในห้องออกมาบ่ได้มันฮ้อน เสียค่าไฟอย่างเดียวพ่อกับแม่
อยู่ลาวนี่
คนลาวนี่ต้องให้ลูกเต้าปิดเทอมเราต้องไปดำหน้า
อ่า
หรือว่าไปรับจ้าง ได้เงินอีกต่างหาก <laughs> ลูกหลานเล็กน้อยเยาวชนไปดำหน้า โอ้ความคิดเข้าท่าเว้ย ประเทศไทยควรเอาเยี่ยงอย่างเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า อ่า
<laughs> มันต้องปิดเดือนนี้ปิดช่วงดำหน้า เดือนเก้าปุ๊บดำหน้าเสร็จ จังเปิดเทอม บ่แม่นว่าเปิดเทอมเดือนนี้ พ่อแม่ไปดำหน้า
เขากินเต้นในฤดูกาลหรอ
ลูกเต้าไปโรงเรียนปุ๊บ เลิกเรียนมาบ่เฮ็ดหยังเขาก็บ่หนึ่งพ่อแม่ดำหน้ามามีเมียกลับมาก็ได้มาหนึ่งเขากินเองลูกเต้าหาเล่นเซ้ยขี่มอเตอร์ไซค์
ซื้ออันนี้ไปซื้ออันนี้ไปกินต่อไป
อ้อมบ้าน เออ
กินแรงแล้วอ่ะ
โอ้วัดนี่คือวัดใหญ่งามแต่ว่า อืม กวนกลุ่มเลย บ้านในเมืองหมอก
เอาไปต้มใส่มาม่า
<laughs> บ้านอยู่ที่สวรรค์โอ้วัดนี่ งามแต่ว่า
ใส่เงินเท่าเดียว
ประตูโค้ง
เอา
เงินใคร
ก็ ซื้อซื้อซื้อสักสิบพันก็พอหรอมั้ง
เงินท่านเกสร ได้ห้าไหม
ก็แค่นั้น
ซื้อหยัง
ไหน เอาอะไรอ่ะ เอากระจกลงสิ
น่าจะเปิดให้
เอา
ปิ้งเอียงแน่ ปิ้งเอ็นบอกไม่เท่าไหร่ อืม
เอาเอ็น
โอ้
เอาเอาซิปไหม เอาโบแมนเอาเอาเอาฮะ
เอาสิบก็ได้เอาสิบโลด สามพัน อุ่น
อ๋อเขาเลี้ยวเขาเดี๋ยว
กินเล่นฉันไม่หิวค่ะเนี่ยเขาเปียกเลย
ก็ต้มมาม่า
เขาก็ต้ม
แต่ว่าเราอยากกินข้าวเหนียวนะ
นั่นแหละ
ก็เลยห้าพันเท่าไหร่นี่ เป็นสาวห้าแล้ว
อ้าว
เออนี่ไง
เป็นอะไร โทรศัพท์ไม่ให้ปิด ปิด มันคือบ่ให้ปิด มันเป็นบ้าบ่
ข้าง โอ้ยวัดนี้สวย ประตูสวย
โอ้งามประตูโค้งไหม
ถ้าฉันถูกหวยรางวัลที่หนึ่งฉันก็จะมาสร้างประตูโค้งอยู่ที่บ้านฉัน
อืม
แบบนี้เลย แต่ว่าซื้อก็ไม่ซื้อ
อืม มันเออเลยล่ะ
โทรศัพท์มาค้าง
กดปิดแล้ว
<laughs> มันบ่ให้ปิด
กดล่างกดบน
เอาเข้ามากินตรงนี้เลยนะจะกินตอนนี้อ่ะ
มันบ่ปิด
กินอันนี้แทน
นี่ข้าวเหนียวหาพันบ่
ข้าวเหนียว มีนะข้าวเหนียว
ห้านาที
มีก็มันเป็นข้าวเย็น
สิบนาที
บ่ข้าวเย็นบ่ข้าวเย็นบ่เอาดอกเอาเอาซ้ำนี่แหละ เท่าไดล่ะ
สาวพัน
อ่ะจ่ายให้หมด
เศร้าพัน
ใจ
อืม